หายห่วง
แจกที่หายหมด วันไอเต้ก็บอกผม ไอเต้ยาสูนมาด้วยกันอย่างนี้
เออ
เหยื่อแม่งพังเป็นถุง
<laughs>
แต่ถ้าเราสนุกเราก็ต้องทน
อู้
โอ้ยดุจัด
อุ้ย
ดุชิบหาย
<laughs> ส่ง รู้เลยตัวเท่าๆเมื่อกี้แหละ
ขวดนมมึงอะ
เออ
เข้าอะไรขนาดนี้ เหมือนพวกเล็กๆมันอยู่หน้าซุ้มนะพี่ปุ้ย
เออ ตัวเท่าเมื่อกี้เนี่ย
กัดไม่เลิกด้วย
เออกัดไม่เลิกด้วยอ่ะ แล้วไม่คายด้วย
ถ้าไม่วัดแม่งก็ไม่หลุด
เออ กัดไม่คายดุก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  นู่นนู่นนู่นบันไดบันได
ขึ้นพี่
มันชอบมีตัวใหญ่
แป๊บนึงจับเข้า เนี่ยตรงหน้ามีแม่ง
ใช่
ไม่เจอ พี่ปุ้ยตีเหลี่ยมโฟเลยพี่
หืม
ตีเหลี่ยมโฟส่งพี่ปุ้ยเลย
เอาเลยนะแจ็คไปเลย แจ็คเข้าเองเลยนะอ้าว เนี่ยคาโฟเองเลย
ปลาที่นี่กินเร็ว
ในอีซุมนี่ตอนมาลงที่นี่วันแรกอะครั้งแรกอะ โอ้โหมันตามมาแล้วมันว่ายลอดขาใต้ขาผมอะยกขาหลบแทบไม่ทันอะ ประมาณ5 โลอะ
ไม่กัด
ไปกัดดันดันตามมาผมเอ๊ะเหมือนมีเงาอะไรตามมาโอ้โหผมมาอยู่ใกล้ๆตีนโอ้โหว่ายลอดใต้ขาผมมายกขาหลบเลย
เข้าเรืออะไรมา
อะเรือเหล็กผมนั่งห้อยขาไง
อ๋อนั่งเอาขาเอาเท้าคัดน้ำด้วย
ใช่ผมอยู่หัวเรือแล้วห้อยขา เอานะ
ดีไม่กัด
ดีไม่กัดขา ประมาณไซส์5ในคลิปยังเห็นปลาเลยยังเห็นตัวปลาว่ายเลย โอ้ย
ไม่เอากูไม่ตกมึงตัวเล็ก
วัน
เล็กไหม
เล็กเล็กเล็ก
ขอนวดตรงนี้ใจผมก็คิดเหมือนพี่อ่ะ
อืม ผมว่ามันอยู่ใต้ถังไงเนี่ย
พอรู้ว่ามีตัวล็อกอีกแล้วตีไม่เนียน
<laughs> นั่นไงนั่นไงโอ้ยใหญ่ด้วย โอ
มือ้
ย
ด้วนเลยครับผม
ด้วยเลยใหญ่ด้วยเมื่อกี้อ่ะ อย่างน้อยๆมีสาม อย่างน้อยๆต้องมีสามตัวเมื่อกี้อ่ะ
ขนลุก
ผมว่าผมเห็นผุกหัวมันพุ่งมาเลย
เมมเต็ม ยังขึ้นเลย
อืม โดยต่อ ฟอร์แฮนด์ได้อย่างเงี้ย เรือมาแมะนี่เงี้ยเรารู้มันอยู่อย่างนี้แล้ว เออ
มันแดกนู่นเลยนะที่ตีเข้าไปลึกสุดเลยแล้วนะ
เออ
ออกมาแดกข้างนอก
สวยเอาแล้ว โอ้โหอีนี่เล็กว่ะ อีนี้ไม่ใหญ่ตัวนี้ยะเออไม่ใช่ตัวแรก
ตัวนี้เล็ก
ไม่ใช่ตัวแรกอีเนี่ยไม่ใช่ตัวแรกที่กัดอีนี้เล็กกว่า อยู่
หลุดอีก
เอ้า ต้องปั่นให้ไวมันมาหาเราไวมาก
ได้
ต้องปั่นให้ไว
เล่น
ตามมาแล้ว
อันนี้กระจอกมาก ธรรมดาผมไม่ค่อยว่าวขนาดนี้นะ
มันมาหาเราไวมาก
ใช่แม่งหยอกโคตรไวอ่ะ
ต้องเออต้องปั่นให้เร็ว
ที่เห็นมันขึ้นแถวนี้นะ
อืมขึ้นข้างนอกเมื่อกี้เห็นขึ้นข้างนอก เดี๋
ต้องนวด
ยววนออกมาใหม่เดี๋ยววนออกมาใหม่ทิ้งช่วงไว้สักแป๊บ ข้างในก็มีตัว เดี๋ยววนออกมาเล่นใหม่ วันนั้นใต้สะพานนั้นก็มีกัดประมาณ2 โลกว่า ใต้สะพานนั้นไม้แรกเลย ตีเข้าไปไม้แรกปั้มเลย ประมาณ2 โลกว่า กัดใต้สะพานเลยวันนั้นนะ โอ้โหเอ้ย <laughs> ฝังไอ้
เก่งจากกูใช่ไหม
ตัวใหญ่ไม่อยู่อย่างนี้วะ
อันนี้จังหวะแม่งได้พี่ดูแล้วจังหวะ
เออจังหวะได้ใช่ใช่ วงมันได้
วงมันได้
วงมันได้ ไอตัวแรกวงมันเล็กไปวงมันไอ้นี่ไปหน่อย
วงมันไม่เต็มมันขึ้นไม่เต็ม
มันจึ๊กมันได้แค่จึ๊กเดียวเองไง
เพราะเราจะต้องก่อสายหลบไง
ใช่ใช่
ตัวที่อะไหรไม่ได้นับนะช่างแม่ง
ช่างมัน
เดี๋ยวถ่ายรูปส่งเพื่อนหน่อย เพื่อนในใจ
<laughs>
ต้องมีตรงนี้หรอวะ
มันเจอ
ไม่ต้องพูด
<laughs>
พูดยังไม่ทันจบ
วันนั้นก็เจออยู่กำลังจะบอกวันนั้นก็เจอตรงเนี้ยแล้วก็ข้างหน้าก็เจอตรงข้างหน้านั้นก็เจอ
แต่ตัวประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ตัวประมาณนี้แหละ
ดุชิบหาย
<laughs>
ในซุ้มเหลือง
เออในซุ้มเนี่ย ไม้เดียวเลยดูดดูดกุ๊บ
ลองแจกมัน
นี่ไปไหนวะวันนี้ หรือใครมาเล่นไปแล้ววะ
มีส่วน
คือถ้ามันอยู่ซุ้มอย่างเงี้ยมันจะไม่ไปไหนนะโดยปกติมันไม่ใช่ทะโลจรนะ ถ้าอยู่ซุ้มอย่างเงี้ยมันจะประจำเลยนะ กลัวอย่างเดียวพวกเล่นไปแล้วอย่างเงี้ย นี่ไง อยู่ไหม
ตัวเล็กอีกแล้วพี่
ตัวเล็กเนี่ย
ตึงใช้ได้เหมือนกันนะ
เออ
เฮ้ย
เอ้า
ใหญ่เลย
เฮ้ยตึงอยู่นะตึงอยู่นะ
เกือบ 2 โล
2 โลได้
อยู่
2 โลได้ตัวดำเมี่ยมเลย ตัวดำเมี่ยมเลย
นี่เบ็ดไม่ทะลุพี่
น่าจะมีออกชายชายบ้าง
แต่ฟิชชิ่งนี่แม่งการจับสายหน้านี่แม่งมีผลโคตรเยอะ
อ่า
เนี่ยพอจับสายหน้าถูกจังหวะโอ้แม่งตีอย่างนะ โดนเลยไหมไม้แรก ยั่วมันก่อนยั่วมันก่อนมันไม่ได้เปรียบยั่วมันก่อน
<laughs> โอ้โหใหญ่ นี่ไงไอตัวใหญ่เลยแหละ แน่นๆเลยอะ
ตีเข้าทีเดียวเรียบร้อย หมายแตก
หมายแตกแน่นๆเลยโอ้โห
ติดปลาช่อนเลยพี่ เหลือปลาช่อน อ๋อคนละทางกันนี่หว่า
ขวามือขวามือ ป๊อป
ไม่ได้ออกเลยน้องเบรกแตกลงอีก
ตัว <laughs>
สวยสวยสวยแรงดีอยู่
แรงดีเว้ยตัวนี้
ระวังไว้หน่อย
ตัวนี้แรงดีเว้ยเฮ้ย โอ้ย
ก็บอกว่าไม่ได้ออกหรอกเบรกมันหนัก สงสัยตัวนี้ต้องกลับบ้านว่ะพี่ปุ้ย
เออ เข้าเลยอะ เต็มเต็มเลยตัวนี้
ซีฟู้ดมาอีกแล้ว
ตัวนี้เต็มเต็มครับ
โอ้ไซส์สวย
<laughs> อุ้ยสายสวยสายสวย
โลได้
เออ
ไม่ค่อยอยากใช้พวกเหยื่อพวกนี้